สามขั้นตอนหลักในการขายอสังหาริมทรัพย์นะครับ หนึ่งคือหาผู้ขาย สองคือหาผู้ซื้อ และ สามคือปิดการขาย เรามาชมว่าขั้นตอนที่หนึ่งหาผู้ขายทำอย่างไรครับ การหาผู้ขายเนี่ยหรือภาษานายหน้าเรียกว่าการหาทรัพย์เข้า listing นะครับ เพื่อที่จะได้นำมาขายนะครับ ซึ่งก็มีหลากหลายขั้นตอนด้วยกันอีกนะครับ ขั้นตอนการหาผู้ขายหนึ่งก็คือการสร้างความสัมพันธ์กับผู้จะขายนะครับ การสร้างความสัมพันธ์กับผู้จะขายเนี่ยหมายความว่าเราเนี่ยก็จะต้องออกไปสร้างความสัมพันธ์กับผู้จะขาย นั่นก็คือเราจะต้องหาทรัพย์มาขายนะครับ ซึ่งก็สามารถทำได้หลากหลายวิธีขึ้นอยู่กับความถนัดนะครับ และความสามารถของนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือเราอาจจะดูทรัพย์จากเว็บไซต์ต่างๆ หรือ Facebook ต่างๆ ที่มีการประกาศขายนะครับ แล้วก็โทรไปหาเจ้าของเพื่อขอเป็นนายหน้าช่วยขายอสังหาริมทรัพย์นั้น หรือวิธีที่สอง เราอาจจะขับรถนะครับ บนไปตามหมู่บ้านต่างๆ หรือโครงการต่างๆ หรือถนนสายต่างๆ แล้วสังเกตว่ามีป้ายติดหน้าทรัพย์ไหม แล้วก็โทรไปหาเจ้าของเพื่อขอเป็นนายหน้านะครับแบบที่สามก็คือได้จากการแนะนำบอกต่อปากต่อปากหรือ connection นะครับ ซึ่งส่วนมากแล้วนายหน้าที่มีประสบการณ์และนายหน้ามืออาชีพนะครับ ก็จะใช้ช่องทางนี้นะครับในการหาทรัพย์มาขาย แล้วก็สร้างความสัมพันธ์กับผู้ขายนะครับ หาผู้ขายขั้นตอนสองคือการวิเคราะห์ทำเลราคาและค่าใช้จ่ายในการขายนะครับที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ อันที่หนึ่งก็คือวิเคราะห์ทำเลก่อนนะครับ นายหน้ามืออาชีพเนี่ยก็จะต้องดูว่าอสังหาริมทรัพย์ที่จะรับมาขายเนี่ยมันอยู่ใน farming หรือโซนที่ถนัดในการขายหรือเปล่านะครับ ถ้านอก farming หรือนอกโซนนะฮะเราก็จะไม่ขาย เพราะว่าการขายทุกครั้งมีต้นทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางก็ดีนะครับ อันที่สองก็คือวิเคราะห์ดูว่าทำเลนั้นน่ะมีความเป็นไปได้ในการขายมากน้อยแค่ไหนนะครับ สำหรับข้อนี้เนี่ยก็จะมีกฎในการดูนะครับ ซึ่งไม่สามารถพูดในคลิปนี้หมดนะครับ เพราะจะยาวนะฮะ เอาไว้ตอนหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าวิธีการดูทำเลที่มีความเป็นไปได้นั้นดูยังไงนะครับ หลังจากที่วิเคราะห์ทำเลเรียบร้อยนะครับ เราก็จะวิเคราะห์ส่วนที่สองก็คือราคาทรัพย์นะครับ ในการที่จะรับทรัพย์มาขายเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของราคานะครับ ถ้าราคาไม่ได้เราก็ไม่สามารถจะรับทรัพย์นั้นมาขายได้นะครับ การคำนวณหรือประเมินราคานั่นนะเราสามารถใช้ได้หลากหลายวิธีขึ้นอยู่กับลักษณะอสังหาริมทรัพย์ชิ้นนั้นๆนะครับ วิธีที่หนึ่งเนี่ยเราอาจจะประเมินโดยใช้วิธีเทียบกับราคาตลาดนะครับวิธีที่สองการประเมินจากต้นทุนนะครับ และวิธีที่สามก็คือการประเมินจากผลตอบแทนนะครับ สมมุติว่าเราอ่ะจะไปรับบ้านในโครงการจัดสรรมาขาย วิธีที่เราจะใช้ก็คือเราสามารถใช้วิธีแรกก็คือการคำนวณจากราคาตลาดนะครับ ว่าบ้านหลังอื่นๆเนี่ยเขาขายกันเท่าไหร่นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะมาพูดถึงเรื่องนี้อยากจะแทรกว่า ปกติราคาที่เราควรจะรู้เนี่ยมีอยู่ สาม แบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือราคาตลาดหรือราคาที่มีการประกาศขายทั่วๆไปนะครับ หรืออาจจะเป็นราคาที่อดีตเคยซื้อขายได้กันจริงๆนะครับ ซึ่งเราสามารถออกสำรวจได้ทั้งจากทางเว็บไซต์ หรืออาจจะโทรถามตามป้ายที่ติดหน้าทรัพย์นะครับ อันที่สองก็คือราคาประเมินจากกรมธนารักษ์นะครับ อันนี้เราสามารถเช็คได้จากสำนักงานที่ดินหรือในเว็บไซต์กรมธนารักษ์ได้นะครับ เอ่อ ราคาประเมินนี้เนี่ยเราเนี่ยเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ท่านสามารถย้อนกลับไปติดตามนะครับ ราคานี้เราใช้เพื่อการคำนวณค่าใช้จ่ายในการโอนนะครับ ราคาประเมินที่สามเนี่ยถ้าเรารู้เนี่ยจะดีมากนะฮะในการขายก็คือราคาประเมินของธนาคารนะครับ หรือเอ่อบางทีเขาก็จะเรียกว่าราคาประเมินจากเจ้าหน้าที่ประเมินอสังหาริมทรัพย์นะครับ ราคาประเมินนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่บอกว่าทรัพย์ของท่านเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่ แล้วถ้าจะต้องขอสินเชื่อท่านสามารถกู้ได้ในวงเงินเท่าไหร่นะครับ ถ้ารู้สามราคานี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบนะครับในการที่เราอ่ะจะสามารถตั้งราคาอสังหาริมทรัพย์ที่เหมาะสม มันเป็นการช่วยเปิดโอกาสทำให้เราสามารถขายอสังหาริมทรัพย์นั้นได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับผมแล้วกฎเหล็กนะครับว่าในการคำนวณราคา ถ้าราคาอสังหาริมทรัพย์ชิ้นนี้ไม่ได้ ผมก็ไม่สามารถรับมาขายได้นะครับ ทีนี้ขอขยายความเรื่องของราคาตลาดหน่อยนะครับ เวลาเราสำรวจราคาเนี่ยเราจะพบเห็นว่าในโครงการนั้นเนี่ยมีการประกาศขายอยู่หลายหลัง แล้วก็มีหลากหลายราคา ตรงนี้เราจะต้องเอามาเปรียบเทียบกับราคาอสังหาริมทรัพย์ชิ้นที่เราอาจจะรับมาขายว่าถูกหรือแพงกว่ากันนะครับ เราสามารถจัดเกรดราคาทรัพย์ต่างๆได้เป็นสามเกรดนะครับ ก็คือ A B และ C นะครับ A หมายถึงอะไรครับ A ก็หมายถึงราคาที่ถูกกว่าราคาตลาด ซึ่งถือว่าดี B ก็คือราคาที่เท่าๆกับราคาตลาด ก็มีการประกาศขายราคานี้ทั่วๆไป แล้ว C ก็คือราคาที่แพงกว่าราคาตลาดครับ เพราะฉะนั้นทรัพย์ที่เราควรจะรับมาขาย ควรจะเป็นทรัพย์เกรดไหนครับ ไม่ A ก็ B ครับผม หลังจากที่เราคำนวณเรื่องของราคาวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าอสังหาริมทรัพย์ชิ้นนี้มีความเป็นไปได้ สิ่งที่เราจะต้องรู้อีกก็คือเรื่องของคำนวณค่าใช้จ่ายในการขายที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ มันจะทำให้เราสามารถนำข้อมูลนะไปช่วยเจ้าของนะตั้งราคาที่เหมาะสมได้นะครับสำหรับค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นในการขายก็จะประกอบด้วยสองส่วนหลักๆเลยนะครับสำคัญมาก ส่วนที่หนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายในการโอนนะครับ ซึ่งท่านสามารถติดตามชมคลิปวิธีการคำนวณค่าใช้จ่ายในการโอนได้นะครับ จาก อี พี ที่ผ่านมานะครับ อย่างที่สองก็คือค่าทำงานของนายหน้านะครับ อันนี้พลาดไม่ได้นะครับ ให้การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณนะครับ คุณสามารถติดตามเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ผ่านทางเพจ Facebook ชื่อว่าเก่งขายอสังหาริมทรัพย์ รับปุ๊บขายปั๊บนะครับ หรือถ้าท่านอยากปรึกษาหรือติดต่อทีมงานของเรานะครับ ท่านสามารถติดต่อได้ทาง ไลน์ แอดนะครับ แอดเก่ง Real Estate ครับ